ไปไปเข้าเข้าสำนักกัน
กำลังเอาโอเคครับ
โอเคอ่ะสวัสดีค่ะอันนี้จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะคะ วันนี้จะมาไลฟ์สดการตัดผมทรงนักเรียน ด้วยหวีนะคะให้ เพื่อนๆดูนักเรียนดูหรือว่าใครรู้สึกคุณหลายคนดูนะคะการขึ้นนะคะการขึ้นทรงเรียนนะคะให้เราถ่ายจากจรขึ้นมาที่โหนกและเสียและลูกแก้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะคะเราอาจจะขึ้นด้านข้างก่อนก็ได้นะคะ เวลาด้านเราก็ระวังนะคะขึ้นมาแล้วเผยมานะคะที่โหนกศีรษะและลูกแก้วเห็นไหมคะ การที่เราเผยหน้าเนี่ยเราก็จะได้เลยคะความนวลของผมเลย นะคะ เดี๋ยวที่หน้านะคะครูจะจับเวลาเราแล้วนะคะเห็นไหม ด้านหลังเหมือนกันนะคะด้านหลังนะคะเราอะไรคะเอาจุดด้านหลังหลังขวัญเป็นเกณฑ์นะคะแล้วเผยหน้าขึ้นมานะเห็นนะคะเราก็จะได้ผมขึ้นมาเลย นะ ตัดให้กลมรอบศีรษะนะคะ ด้านข้างเหมือนกันนะคะเอา คิ้วเป็นเกณฑ์หรือลูกแก้วนะคะเป็นเกณฑ์ได้เลย นะคะ
เดี๋ยว นะ เอาคือ
เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะตัดผมส่วนที่หนึ่งนะคะข้างบนเราจะแบ่งสับเป็นสามส่วนนะคะด้วยสายตาเรานะคะไม่ต้องปากกาเรามาขีดนะคะตัดผมส่วนที่หนึ่งนะคะด้วยการวางแนบ นะคะเราแนบหวีไปเลยนะคะเดินไปเลยนะคะระวังอย่าให้ออกนอกหวีนะคะการออกนอกหวีคือไงคะ การคือการทำให้มันแหว่งนะคะพูดถึงเดินเฉพาะในหวี นะคะส่วนที่หนึ่งเศษฝั่งนู้นไม่เห็นแล้วเก็บไว้ก่อน นะคะสองตัดผมแล้วยกผมด้านหน้าขึ้น นะคะ ส่วนที่สามยกลอยนะคะ อืมยกลอยนะคะ ยกเบาๆเนาะ นะคะ นะคะ เพราะปัจจุบันนี้นะคะนักเรียนและนักลูกศิษย์หลายคนหลายที่นะคะไม่ค่อยใช้อะไรคะหวีเลยนะคะหวีเป็นตัวสำคัญมากนะคะในการตัดผม นะคะพยายามหัดใช้หวีให้คล่องก่อนนะคะแล้วเราก็ใช้ฟันรอง นะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะตัดผมส่วนที่หนึ่งก่อนเสมอนะคะ เสร็จแล้วด้านหน้ายกปลายหวีขึ้นเหมือนเดิม นะคะส่วนที่สามเดินนิ้วนะคะหนึ่งสองสามวางหนึ่งสองสามวางนะคะนิ้วนางเดินตัดผมขึ้นวางบนนิ้วนางแล้วตัดเดินนะคะ ความยาวด้านหน้าประมาณ สามถึงห้า เซนนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเก็บส่วนที่เหลือ นะคะตอนนี้เดินมาจากมันเรามาตัดนักศึกษาที่เราไม่มีกระจกดูนะคะเราก็เดินมาดูด้านหน้านะคะแล้วเราจะเห็นว่าตรงไม่ตรง นะคะให้มันกลมรอบศีรษะนะคะ ถ้าเราดู ยังไม่กลมเราก็เก็บให้มันกลมรอบศีรษะนะคะ ที่เหลือนะคะหูลูกค้าพับได้นะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะไถไถไถเราไถนะไถของเก่าของใหม่ของเก่าของใหม่ เพื่ออะไรคะเพื่อเก็บของเก่าที่เราตัดได้หมด นะคะแล้วก็ได้เก็บทั้งหมด เห็นไหม ถ้าเราเดินมือนิ่งๆนะคะ เราก็ตัดผมเรียนนั้นในเวลาไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้ว ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบตัด หัวลูกค้าจำไว้นะคะหัวลูกค้าไม่ใช่หัวทดลองหัวนักเรียนเราต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ เด็กที่มาตัดก็เหมือนกัน เด็กที่ว่าเขามาเป็นหุ่นที่เราตัดเราตัดยังไงก็ได้มีครูคอยเก็บ เราต้องตัดให้เรียบร้อยให้ดีที่สุดคิดว่าเขาเป็นอะไรคะเหมือนลูกเหมือนหลานเรานะคะถ้าเราตัดแบบนี้ให้คนอื่นได้ เขาจะยอมไหมเขาก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเรียบร้อยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเราเอาแปรงนะคะมาปัดดูนะคะความเรียบร้อยที นะคะว่ามีตัวไหนที่ยังไม่เรียบร้อย เบาๆนะคะตรงแปรงมันแข็งเบาๆ เสร็จแล้วเราดูไม่เรียบร้อยนะคะเราเอาหวีเล็กนะคะมาดูทีนะคะในการเก็บเห็นไหมคะ ยังมีนิดหน่อยเราใช้หวีเล็กนะคะวางแนวเฉียงแล้วเก็บ เก็บที่มุมปัดเลี่ยนนะคะใช้มุมซ้ายเอียงขวาใช้มุมขวาเอียงซ้ายนะคะ เก็บรอบมุมอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าไปเอ็นเข้าไปนะคะถ้าเอ็นเข้าไปมันก็จะกินเข้าไปข้างในนะคะวางธรรมดา ลดมุมนิดนึงนะคะ ถ้าบุคคลถ้าน้องๆมีตรงนี้ช่วงนี้หวังเยอะโค้งเยอะเราก็ต้องระวังนะคะอย่าให้เขากินเข้าไปเยอะ ค่อยๆเก็บที่ดี นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันเก็บเรียบร้อย นะ ยากไหมคะไม่ยากเลย ใช่ไหมคะทำได้ไหมทำได้นะ ทำไม่ได้เสียชื่อครูไม่ได้นะคะ อ่า นะคะ อันนี้เองนะคะคุณเนี่ยเราก็สามารถเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูต่อไปนะคะในฝีมือเด็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะอันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะให้ดูในหัวต่อไปนะคะว่าเป็นยังไง นะคะ เด็กๆกำลังไปได้สวยนะคะกำลังตัดมา ช่วงนี้นะคะ เดินได้สวยมากนะคะ อันนี้โรงเรียนนี้เรามาซ้ำนะคะเพราะว่าเด็กเยอะ นักเรียนรุ่นนี้ที่บอกแล้วนะคะเรารับแค่ยี่สิบคนเองปกติเด็กครูจะสามสิบคนอย่างต่ำนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนี้เดินคล่องแล้วเห็นไหมคะ เป็นไงคะ วันนี้รู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะว่าเอาอะไรคะเอาเด็กโตๆมาให้เราก่อนใช่ไหมคะอ่านะคะเอาทักทายกันหน่อยนะคะทักทายกันหน่อย นะคะเห็นไหมคนนี้นะลูก ทักทายหน่อยสิลูกอืมเป็นไงคะลูกพี่ก็ตัดดีไหมครับ เออตัดดีแล้วครับนะคะ อ่าอันนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ อ่านะคะ ดูนะคะกำลังเดินสวยนะคะ เดินนิ้วเห็นไหมดูการเดินนิ้วนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ใช้แต่ฟันรองเนาะนะคะ อ่าดูต่อนะคะ อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ยังไม่เริ่มนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มนะคะ เอาสวัสดีทักทายหน่อยสิคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาสายนะคะ เนี่ยวันนี้คนเนี้ยรถติดนะคะรถติดนะคะ ปกติต้องมาถึงหน่วยแปดโมงครึ่งนะคะ ผิดคำสัญญานะเนี่ย ผิดคำสัญญานะเห็นไหมเป็นไงคะ วันนี้ตัดผม โอเคนะคะ เห็นไหมนะขึ้นได้สวยมากขึ้นได้สวยมากเห็นไหมคะ ขึ้นได้นวลกิ๊กเลยเห็นไหมเห็นไหมดูเห็นไหมคะเห็นไหมคะวันนี้ขึ้นสวย อืม วันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมวันนี้เห็นไหมคะเนาะวันนี้ขึ้นสวยนะคะ วันนี้นะคะอ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาถึงเรียนกี่โมงคะเนี่ยก็เกือบแปดโมงครึ่งนะคะนะตามเวลานะคะ นักเรียนมารอเราเยอะวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้หัวหน้าห้องนะคะ ตั้งใจเรียนมากเลยเนี่ยนะคะ บางทีพูดอื่นๆ <laughs> อ่าอาปู่วันนี้ปู่ปู่ตัดดีๆนะปู่เอาวันนี้ปู่ตัดสวยแล้วเห็นป่ะนะคะ มองไม่ค่อยเห็นหน้าปู่เลย ย้อนแสงย้อนแสงนะนะคะ ปู่สวัสดีหน่อยนะคะสวัสดีครับอ่านะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนเรารอเราเยอะเลยเนี่ยนะคะ อันนี้แค่สองสามห้องเองนะคะ เห็นไหมยังเยอะเยอะเยอะนะคะ เห็นป่ะอันนี้ใครกดไลค์กดแชร์มาดูได้นะคะ นะเข้ามาได้เลยนะคะ อืม มีอะไรทักทายกันมานะลูกนะลูกศิษย์ครูที่อยู่ดูนะคะ เห็นป่ะเนาะเนาะอ่านะคะนะคะ อ่านี่สวยแล้ว วันนี้สวยแล้วนะคะ วันนี้วันนี้สวยแล้วนะคะ ไม่หมดหัววันก่อนยังหมดหัวอยู่เลยนะคะ อันนี้ อันนี้อย่าให้เด็กงอนนะอย่าให้เด็กงอนนะเนี่ยผมหน้าเด็กเยอะเนี่ยเขากำลังหล่อนะคะ อืมนะ อ่าสวัสดีทักทายหน่อยสิคะทักทายอ่าเด็กค่ะเด็กค่ะเด็กค่ะนะคะ วันนี้ก็เห็นจะจบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นี้วันนี้เรามีศิษย์พี่มาช่วยคนหนึ่งนะคะ พี่ผาดพี่ผาดน่ารักมากไม่ค่อยขาดเนาะนะคะ อ่านะคะ อ่านะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ เราจะจบการไลฟ์สดวันนี้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ